สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูเครื่องดื่มบัวลอยแก้วมังกรนมสดนะคะ เป็นเมนูที่เด็กๆชอบมากเลยนะคะ เราใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ เราใช้แก้วมังกรด้วยค่ะ แก้วมังกรที่เราทานเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือเราจะใช้ทั้งเนื้อทั้งเปลือกแก้วมังกรก็ได้ค่ะ ปั่น ปั่นให้ละเอียดนะคะ ปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลย ใส่น้ำหรือผสมน้ำนมนิดหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อให้เขาปั่นได้ดีนะคะ นี่ปั่นแบบนี้เลยนะคะ เพราะถ้าใส่น้ำมันจะละเอียดมากเลย เราใช้น้ำแก้วมังกรเนี่ยก็ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ คนผสมนวดให้แป้งไม่ติดมือนะคะ เสร็จแล้วลองดูว่ามันปั้นก้อนได้หรือยัง นี่เนื้อแป้งก็จะเหนียวเหนียวไม่ติดมือนะคะ แต่ถ้าแป้งติดมือ เราก็สามารถใส่เพิ่มแป้งได้นะคะ นี่ปั้นเป็นก้อนเล็กๆนะคะ ตามขนาดที่เราชอบได้เลยนะคะ ถ้าติดมือก็อาจจะใช้แป้ง แป้งนวลก็ได้ทามือ หรือว่าทาที่ภาชนะที่เราจะใส่ ไม่ให้ติดกันนะคะ เราก็คลึงไปแบบนี้ขนาดเท่ากันหมดเลยนะคะ เนื้อจะสีชมพูน่ารับประทานมากเลยค่ะ เนื้อแก้วมังกรม่วงนะคะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดใส่น้ำบัวลอยที่เราทำเมื่อกี้เป็นเนื้อแป้งเนี่ยลงไปต้มได้เลยนะคะ ถ้าสุกแล้วเนี่ยเขาจะลอยขึ้นมานะคะ ตอนนี้ยังไม่สุกนะคะ เราต้องคนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวติดก้นนะคะ นี่เดี๋ยวรอให้เขาสุกดีนะคะ ถ้าเขาสุกเนี่ยบัวลอยก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วตักใส่ในน้ำเย็นนะคะ เนื้อจะได้หนึบๆนะคะ นี่เรามาใส่จานใช้ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตน้ำเชื่อม ทาบริทาบริเวณขอบจานนะคะ ขอบแก้ว นี่จะได้ดูน่ารับประทาน นมเราใช้นมที่แช่เย็นแล้วนะคะ แช่เย็นจัดๆเลย ให้เป็นน้ำแข็ง เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ใช้นมสดนะคะ นมสดเราใช้แค่หนึ่งกล่องเองค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ นี่ ใส่ลงไปข้างบนนะคะ จัดจัดแก้วให้น่ารับประทานนะคะ เป็นเครื่องดื่มได้เหมือนกันนะคะ เพราะเป็นนมสดกับช็อกโกแลต คาราเมลก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ พร้อมดื่ม พร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ เมนูง่ายๆแบบนี้กลับกระหายคลายร้อนกันได้เลยค่ะ เด็กๆชอบนะคะ ถ้ามีไอศครีมก็ใส่ไอศครีมก็ได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่ารับประทานแล้ว แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าชอบกรุณากดไลค์ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ